ต้นก่อนด้วยขุยมะพร้าว
ใช่เพื่อเอาไว้ดูดซับน้ำค่ะเวลา
ประมาณเท่าไหร่ครับหนึ่งในสี่
หนึ่งในสามหนึ่งในสี่ได้ค่ะใช่โอเค
หนึ่งในสามโอเค วันนี้วิธี
คราวนี้
ครับผมต่อไป
เดี๋ยวเราเอาดินรองนิดนึงก่อนนิดเดียวค่ะ
นี่คืออะไรครับ
ดินดินดินขุยไผ่ป่ะคะคุณอา
ดินขุยไผ่อันนี้เป็นดินจริงแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ไหม ดินดินจริงๆแล้วค่ะ
โอเค
คราวนี้คุณอะเวลาทำอะค่ะถอนมานิดนึง
ไม่ใช่ ดูด้วยนะครับ ดูด้วยนะครับ
อันนี้เขามีขุยมะพร้าวอยู่แล้วค่ะไม่เป็นไรวางให้มันแบบว่าพอพ้นขึ้นมานิดนึงค่ะ
ครับผม แล้วทำไงต่อ
ไม่ทำอะไรแล้วค่ะเอาดินใส่เลย
อ่า ครับผม
ใส่ให้โดยรอบ
เอาดินใส่
ได้หมดเลยอย่างนี้ได้บนโต๊ะทำงานอะไรได้จะไปตั้ง
อืม
แค่นี้เอง
คือคือไซส์กระถาง
แล้วก็ถ้าจะโรยด้วย
ครับ
ด้วยหินสวยๆก็เดี๋ยวโรยข้างบนได้เลยค่ะ
อ่า หินอยู่ไหนครับ
หินนะคะ
มีใช่ไหมครับ โอเค
มีไหมคะมี
แถมใช่ไหมครับ
ค่ะ
อันนี้เขาเรียกใบด่าง
ถ้าแอนหาเจอ
ใส่ดินให้เต็มเลยนะครับให้ท่วมต้น
ใช่แต่ดินให้ ใช
อ่า
่
เทคนิค อันนี้ อันนี้คือเป็นการสอน
อันนี้เราเอามาแค่
สอนแต่ว่าจริงๆไม่ยากหรอก เพียงแต่ให้รู้ขั้นตอนว่าต้องปู ใยมะพร้าวก่อน หนึ่งในสาม
อ่า
นะครับแล้วก็ใส่
เอาไว้ให้แบบว่าดูดซับน้ำ
ใส่ดิน แล้วก็ถึง ถึงแกะต้นไม้ออกมาวาง แล้วก็ใส่ดินให้เต็ม
ใช่ใช่
แล้วก็โรยด้วยหิน สามขั้นตอนไม่ยากครับ เพียงแต่ว่า
หาเม็ดกรวดมาเรียง
อ่า เดี๋ยวมีเม็ดกรวดครับผม สีขาวๆสวยๆ
เรามีหรือเปล่าเรา
มันก็จะตัดให้ทำให้ดูสวยงาม
อ่า
จบคอร์ส
จบแล้วแล้วก็รดน้ำรดน้ำหน่อยนะคะ
โดย วิทยากรชื่ออะไรครับ
ชื่อแอนค่ะ
คุณ คุณครูแอนครับ จากสุจิปุริหรือเปล่าไม่รู้
ไม่ใช่
เอาสวนวิริยภูมิครับ
อ๋ออ่ะได้ได้ได้แต่ว่ายังไม่สวยเลยนะคะเดี๋ยวแอน
ครับ ยังไม่สวย
อันนั้นทรายเอาไว้ปัก
โอเค ทุกคนถือต้นไม้มาแล้ว โอ้โห คุณ